สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะ วันนี้ผม เอาใหม่เอาใหม่ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับ ซึ่ง mod นี้เป็น mod สวรรค์นั่นเองนะครับผมอ่า สวรรค์จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือหนึ่งเลย เจ้านี่นะครับบล็อกเรืองแสงนะครับอ่า แล้วก็ไฟแช็กนะครับ วิธีสร้างนะครับก็อย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม นะครับ แล้วก็จุดไฟ นี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม บอกเลยนะครับ สวรรค์นี่ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับผมนะ อ่า เข้าไปดูกัน ต้องรอนะครับผมนะ นี่เข้ามาแล้วนะครับ นี่แหละครับคือหน้าตาของสวรรค์นะครับผมอ่ะ ก็จะมีบ้านด้วยนะครับผม ที่ในบ้านนะครับ บ้านก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นบ้านโง่ๆหลังหนึ่งนะครับผม เอาละครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วกันนะครับผม วิธีลงมอดนะครับก็ หลายคนก็ลงเป็นแล้วนะครับผมอ่ะผมก็จะไม่สอนแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะแล้วผมจะทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย